หัวหน้าเล่นท่ายากแล้วเออ เออเออ เอาสลิงมาให้พี่น้องเล่นท่ายากแล้วเล่นท่ายากแล้วเออ โอ้ โอ้ เข้านาปังเพื่อเข้านาปังแล้วนี่ โอ้ ลงไปทำไมเนาะหัวหน้าสไลด์ครับสไลด์ กำลังว่าจะมาถ่ายคลิปพี่น้อง โอ้ยข้าซาซาเนี่ยเด้อบอกโบกรถเนี่ยโบกรถเนี่ย ทำไงล่ะพี่น้องเอ้ย เล่นสลงป่าข้าวแล้วพี่น้อง เข้านาปังแล้วครับ สโลเหลืองใหญ่พี่น้องสโลเหลืองใหญ่ ดูพี่น้อง สกิดเอาขึ้นก็ขึ้นแล้วเนี่ยพี่น้อง ขึ้นบ่ขึ้นละ สลิงจะประขาดเสร็จติ เรียนหายากแล้วหัวหน้า ขึ้นมาแล้วพี่น้องขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เออโอ้สลิงเรามาตรฐานอยู่พี่น้อง สลิงเรามาตรฐานอยู่ครับโอ้ ผ่านอยู่พี่น้องผ่านอยู่สลิงเราผ่านอยู่พี่น้องเออ ผ่านอยู่ครับผ่านแล้วโอ้ ดึงรถเกตก็ขึ้นเลยพี่น้องเออครับ ผ่านผ่านครับ เอา ดูพี่น้องเทคนิคพี่น้องโอ้โห ประสบการณ์ครับดูใบมีดครับดูใบมีดพี่น้องดูดูดู โอ้ <laughs> โอ้แม่โคก็จะตกได้เลย โอ้ สลิงไม่ออกมาดิ ไปตอนนี้พี่น้อง เกือบตกแล้วพี่น้องแมคโคร ผ่าน โอ้สลิงเราได้ผลอยู่พี่น้อง <laughs> โอ้ดูร่องรอยพี่น้อง ดูดูนี่ ชันเกินไปพี่น้อง ตกหลุมเข้านาปังอะ เอาไว้ลาดนั่นก็แล้ว ครับ มาแล้วหกล้อทีมงานหกล้อ งานหกล้อพี่น้อง จะลงไปเกี่ยวข้อยเพื่อนว่าเข้าเพื่อนยังไม่เป็นตะเกียวให้ได้พี่น้อง <laughs> เออ